โอ้
ตอนไปโรงเรียนก็มีแต่จั่งซี้ล่ะสู
โอ้
จับกระทะพวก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 
เอาทุนมาดู
นี่ยังวะ
จับกระทะ
โอ้โหคักขนาดครับ ที่นิดรถจัดให้ โอ
เออ
้
มันไฟมันโอเคไง
เบื้องหน้าคนทอดครับ
ว้าย
มันใส่กันครับนี่แหละครับไข่นี่แหละ <laughs> เรื่องกินข้าวพี่น้องเอ้ยต้องตัดกับแก้ว นี่ แก้วประเดียด ขัวมันหันละ ครับครับ
เอาไหม
เหนียวอ่อนๆตัวเอา อีก
เอามันคือสันก่อนหมู่ สันแซ่บแท้
แซ่บเนาะ
น้องเนี่ย
ในกรวิทย์นั่งยกคนเดียว
ส่งเขากล้องเนาะ
อันอยากเข้ากล่องเฮ้ยว่าเขา5 บาทพวกพอได้แซ่บแล้ว มาตุยๆน้ำกันน่ะ
ตัว เออเขาจะยกหัวเรื่องมัน มึงเราพี่น้องแย่งฮอดตัวประเดี๋ยวคอยบ้านนี่
เดี๋ยวเอาไก่
โอ้ย
นุ่มๆมาย่างละ
อันจะปลาหมึกนะคะปลาฮิวค่ะ
ไปเปิดเร็วๆขอไปตัวน้ำเจ้าเนี่ย แม่งก็เจ็บ ที่เรา แม่นบอก แซ่บทีหนึ่ง บอกเลย
เด็ดกับที่นี่ก็บ้าย่อง
เป็นบ้าช่วยไปแล้วคนนึง
เอาแซ่บด้วยไป ที่เล่า
ใช่ใช่เข้ากันนะ
ถึง เอา
เอาเพื่อนมาทำไม
นั่งเขากล้องที่เจ้า จับจับ
พูดมากลูก
แซ่บบ่แซ่บ
ไม่ได้กินแล้ว
บอกแน่แซ่บบ่
จำด้วยครับ
เราไม่ได้ปลาหมึกมาเนี่ยวันนี้ไม่เค็มปลาหมึกวันนี้
แซ่บด้วยกี่ตัน
อันนี้แซ่บค่ะ
วันนี้ไม่เค็มนะ
ยัง ปลาหมึกอร่อยอยู่
ฝีมือตำแก้วของนิทีเด้อค่ะ
ไม่เค็ม
ครัวเป็นบักต้อมตำครัวเป็นบักต้อม
แม่นแม่นขัวไฟขัวเด้อ
เดี๋ยวเด้อค่ะ เด้อ
เนาะ
มาหมู
เสียบ ทำไม
แบบนี้
โอ้
ไปอีกมีอีกนะ
แซ่บไป
เนี่ยนั่งนี่ก็ได้เอานี่ออก
สีเขียว
เอ้าเจ้ากินปลาหมึกวันนี้ไหมยัง
อ๋อตัว
โอ้
กินแต่เจียวเรื่องปลาหมึก
นึกบ่มึงได้ถั่วแก้วของให้
แซ่บหลาย
พ่อโดนลูกชิ้นย่างเด้อค่ะ
อืม
ลูกชิ้นย่าง
เด็กนี่ เป็นปลาร้าสับจืดเจียว
โอ้ย เดี๋ยวเขาห่อนเขาไม่ได้บ้านย่องเด้อ
แม่นครับ